คำเผยของลานา ฉันได้ยินพระเจ้าตรัสว่า หยุดกล่าวโทษตนเอง จงสร้างสิ่งใหม่อย่างกล้าหาญ เมื่อไม่นานนี้ ฉันได้ยินพระเจ้าตรัสว่า หยุดกล่าวโทษตนเอง จงสร้างสิ่งใหม่อย่างกล้าหาญ ความรู้สึกนั้นโอบล้อมฉันอย่างแรงกล้า บางคนยังคงรู้สึกติดขัดและหวาดกลัวจากความกลัวและความไม่มั่นคง และพระเจ้ากำลังเรียกให้พวกเขาสลัดความกลัวและความไม่มั่นคงนี้ออกไปด้วยการเชื่อฟังเพียงครั้งเดียว และยืนขึ้นเพื่อสร้างสิ่งใหม่ๆ ขณะที่ฉันเอนตัวเข้าไปและฟัง ฉันได้ยินพระเจ้าตรัสว่า หยุดกล่าวโทษสำหรับสิ่งที่เจ้าเป็น สิ่งที่เจ้าแบก และวิธีที่เราเรียกเจ้าให้สร้างสิ่งใหม่ในเวลานี้ เพราะเราเห็นพวกเจ้าหลายคนซ่อนตัวอยู่ในเงามืด และกลัวที่จะก้าวออกมา เพื่อทำในสิ่งที่เราเรียกให้เจ้าทำ และกำลังรู้สึกไม่มั่นคง เราเรียกเจ้าให้เชื่อฟังพระวจนะของเรา เราอยู่กับเจ้า เราเรียกเจ้าและเจิมเจ้าไว้สำหรับเวลาเช่นนี้ และเจ้าไม่สามารถอยู่เฉยๆในเงามืดนี้ได้ เมื่อเราเรียกให้เจ้าก้าวออกมา เราเรียกเจ้าให้ก้าวออกมา และเป็นผู้ที่เราเรียกเจ้าให้เป็น เพราะว่าพวกเจ้าหลายคนกำลังฟังคำโกหกของศัตรูเกี่ยวกับตัวตนของเจ้า และพวกเจ้าหลายคนกำลังเล่าเรื่องผลลัพธ์ที่ไม่ได้มาจากใจของเรา เจ้าต้องยืนหยัดอย่างมั่นคง และมีความมุ่งมั่นอย่างแน่วแน่ต่อเรื่องเหล่านี้ เพราะเหตุผลที่การข่มขู่และความกลัวมีมากต่อเจ้า ตัวตนของเจ้า และสิ่งที่เราเรียกให้เจ้าสร้าง ก็เพราะว่าเมื่อเจ้าสร้าง เจ้าจะพบกับความกล้าในตัวเราอย่างที่ไม่เคยรู้มาก่อน แต่เจ้าต้องก้าวออกมา เรากำลังเรียกเจ้าออกมา เจ้าไม่สามารถซ่อนตัวอยู่ด้วยความอับอายและความกลัวได้ เราอยู่กับเจ้า เราเดินนำหน้าเจ้าแล้ว และเรากำลังเรียกให้เจ้าก้าวเข้าสู่กลยุทธ์ของเรา ประชากรของเราเอ๋ย ปัญญาที่เรามอบให้แก่เจ้าในเวลานี้ และกลยุทธ์และวิธีที่เรากำลังนำเจ้าไปนั้นขัดกับวิถีของโลก แต่ประชากรของเราเอ๋ย เมื่อเจ้าติดตามเรา และยอมรับสิ่งที่เราพูด และกลยุทธ์ของเรา เจ้าจะเห็นว่าเรากำลังบุกเบิกผ่านเจ้า เจ้าไม่สามารถอยู่ในสถานที่ที่คุ้นเคยได้ เมื่อเราเรียกเจ้าออกมาเป็นผู้บุกเบิก และเราบอกเจ้าว่า เจ้าต้องก้าวออกไปก่อน เมื่อเจ้าก้าวออกไป เจ้าจะเห็นว่าเราจะก้าวต่อไป มีหลายคนที่หลงทางไปในสถานที่ที่สะดวกสบายและคุ้นเคย เพราะนั่นเป็นสิ่งที่เจ้ารู้มาก่อน แต่เรากำลังเรียกเจ้าออกมา เรากำลังนำเจ้าออกมาในเวลานี้ ในฐานะผู้ที่เดินบนน้ำ และเจ้าต้องเดินต่อไปตามที่เรานำทาง เพราะจะมีการเคลื่อนไหวครั้งยิ่งใหญ่ใหม่ๆ ที่กำลังเกิดขึ้นบนโลกใบนี้ในปีหน้า และเจ้าต้องอยู่ในตำแหน่งและพร้อมที่จะเคลื่อนไหว รับและรับรู้ถึงสิ่งที่เรากำลังนำ เรากำลังเตรียมกำลังและกลยุทธ์ให้แก่เจ้า และเมื่อเจ้าติดตามเรา เจ้าจะไม่หวั่นไหว ศัตรูกำลังโกหกเจ้าหลายคนด้วยความกลัวและการข่มขู่ โดยพูดเป็นลางร้ายว่าเมื่อเจ้าก้าวออกไป เจ้าจะหวั่นไหวหวาดกลัวและพ่ายแพ้ต่อศัตรู แต่ความจริงก็คือ เมื่อเจ้าก้าวออกไปตามที่เรานำ เจ้าจะพบกับความแข็งแกร่งและความกล้าหาญเหนือธรรมชาติที่เจ้าไม่เคยรู้มาก่อน เจ้าจะมีพลังในการก้าวออกไปขณะที่เจ้าพึ่งพาวิญญาณของเรา เพื่อพาเจ้าไปยังที่ที่เจ้าไม่เคยไปและไม่รู้จัก ประชากรของเราเอ๋ย พวกเจ้าหลายคนรู้สึกถึงการต่อต้านในตัวเจ้าในระดับหนึ่ง จงก้าวออกไปและสร้างสิ่งใหม่อย่างกล้าหาญ ในขณะที่เรากำลังเรียกเจ้าให้ทำในเวลานี้ สงครามนั้นรุนแรง เพราะไม่เพียงแต่เราจะนำการเคลื่อนไหวออกมาเท่านั้น แต่ยังเป็นเวลาที่กำหนดที่เจ้าจะได้เห็นการระดมพลของการเคลื่อนไหว และกระแสพระวิญญาณของเราอย่างมากมาย เพราะเจ้าจะเห็นว่าในที่ที่ศัตรูพยายามให้เจ้าขอโทษ และอยู่ในสถานที่ซ่อนเร้นนั้น เรากำลังวางตำแหน่งเจ้า และปล่อยให้เจ้าดูแลกระแสและการเคลื่อนไหววิญญาณของเราอย่างมากมายที่เรากำลังนำออกมาในเวลานี้ กำลังจะมีกระแสการต่อต้านมากมายมหาศาล และศัตรูกำลังพยายามที่จะทำให้เจ้าหยุดนิ่งและติดขัด ประชากรของเราเอ๋ย จงฟังเรา เจ้าต้องตัดสินใจ อย่าปล่อยให้หัวใจของเจ้าสั่นคลอนไปมา เจ้าต้องตัดสินใจและมั่นคงอยู่ในการตัดสินใจของเจ้า เจ้าต้องตัดสินใจด้วยความมุ่งมั่นอย่างแรงกล้าในเวลานี้ เพื่อที่จะยังคงเชื่อฟังสิ่งที่เราเรียกให้เจ้าทำ เมื่อเจ้าก้าวออกไป เจ้าจะเห็นระดับใหม่ของพระคุณและการเสริมพลังของเรา นำเจ้าเข้าสู่พื้นที่ของการพึ่งพาเราที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น เจ้าจะได้สัมผัสกับอาณาจักรใหม่ของการเสริมพลัง เพื่อทำสิ่งที่เจ้าไม่เคยคิดว่าจะทำได้ มันไม่ได้อยู่ที่ความแข็งแกร่งของเจ้าเอง แต่ผ่านระดับที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นของการพึ่งพาเราในเวลานี้ เจ้าจะพบคลื่นพลังเหนือธรรมชาติของเราที่ไหลผ่านตัวเจ้า เพื่อดูว่าสิ่งที่เราเรียกให้เจ้าสร้าง ถูกสร้างขึ้นอย่างแม่นยำ เต็มขนาด และเข้มแข็ง เพราะเราบอกพวกเจ้าว่าหลายคนรู้สึกเหมือนกำลังสร้างจากที่ว่างเปล่า และเจ้ากำลังสร้างจากสถานที่ที่เหนื่อยล้าอย่างมาก จงเข้าไปรับสายน้ำแห่งวิญญาณของเรา และคลื่นพลังของเราที่ซัดเข้าหาเจ้าซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อเจ้าก้าวออกไป เจ้าไม่เพียงแต่ได้รับการชื่นใจเท่านั้น แต่เจ้าจะได้รับการเสริมกำลังจากวิญญาณของเราในจิตใจ ร่างกาย และหัวใจในแบบที่เจ้าไม่เคยสัมผัสมาก่อน เรากำลังเทความชื่นชมยินดีและเสริมกำลังให้แก่เจ้า และเราบอกอีกครั้งว่านี่คือวันที่เรากำลังเทการเสริมกำลังและกลยุทธ์ให้กับเจ้า ประชากรของเราเอ๋ย ยังมีหลายคนที่รอคอยคำตอบใช่จากมนุษย์ เพื่อก้าวเดินตามสิ่งที่เราเรียกให้เจ้าสร้าง เจ้ากำลังรอเสียงปรบมือและการยืนยันจากมนุษย์ที่เดินไปในทิศทางเดียวกัน แต่นี่คือเวลาที่เราเรียกให้เจ้าก้าวออกไปและสร้างในทิศทางใหม่ และเจ้าต้องติดตามเรา หลายคนในพวกเจ้าได้ยินเสียงพูดคุยในจิตวิญญาณที่พยายามโน้มน้าวเจ้าให้เปลี่ยนใจจากกลยุทธ์ที่เราพูด แต่ประชากรของเราเจ้ากำลังฟังใครอยู่ และใครบอกเจ้าเรื่องนั้นไม่ใช่เรา เรากำลังพูดกับเจ้าอย่างชัดเจนเกี่ยวกับกลยุทธ์และปัญญาสำหรับวันข้างหน้า และเจ้าต้องก้าวออกไปอย่างกล้าหาญและเดินตามสิ่งที่เรานำเจ้าไป เจ้าจะยินยอมที่จะรู้สึกไม่สบายใจในการสละเนื้อหนังของเจ้า เพื่อเดินตามสิ่งที่ปัญญาของเรานำเจ้าไปหรือไม่ ดวงตาของเรากำลังสำรวจไปทั่วโลก เพื่อค้นหาผู้ที่เต็มใจที่จะตายต่อตนเอง เพื่อเดินตามภูมิปัญญาและกลยุทธ์ของเรา และเดินตามหนทางที่เรานำทาง แม้ว่าจะต้องจ่ายราคาเท่าไหร่ก็ตาม จงดูเถิดประชากรของเรา และจงดูว่าเมื่อเจ้าก้าวออกจากคำกล่าวโทษตนเอง และสร้างสิ่งใหม่อย่างกล้าหาญกับเรา ไม่เพียงแต่เจ้าจะเห็นคำกล่าวโทษตนเองหลุดลอยออกไปจากชีวิตของเจ้าเท่านั้น แต่เจ้าจะเห็นลมแห่งการเร่งความเร็วมาจากทุกทิศทุกทาง ลมของเราที่จะเร่งความเร็วให้กับการสร้างอาคาร จงใส่ใจกับวิธีที่เราเรียกเจ้าให้สร้างในเวลานี้ เพราะเราบอกกับเจ้าว่าเรากำลังสร้างอาคารและให้กำเนิดโครงสร้างเรือที่แข็งแกร่งในเวลานี้ ซึ่งกำลังถูกสร้างขึ้นในสถานที่ซ่อนเร้น และเรากำลังทำให้พวกมันเร่งความเร็ว และเทพระสิริที่เจิดจ้าในอาคารของพวกเขาด้วยมือของเรา เพื่อว่าในวันข้างหน้ามันจะเป็นบังเกอร์และเรือที่เต็มไปด้วยพระสิริอันเจิดจ้าของเราที่จะเห็นปัญญาของเราไหลล้นออกมาจากภายในในแบบที่เจ้าไม่เคยเห็นมาก่อน ความสว่างจากพระสิริอันเจิดจ้าของเราจะพุ่งออกมาจากสถานที่ซ่อนเร้นเหล่านี้เพื่อสถาปนาอาณาจักรของเรา และนำการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญมาสู่โลก และพระวจนะของเราจะพุ่งออกไปอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน เพราะในเวลานี้มีการทดสอบครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นกับหลายๆคน เนื่องจากกลยุทธ์ในการก่อสร้างบางอย่างที่เราเปิดเผยนั้นมาพร้อมกับคำสั่งให้สร้างหลังประตูที่ปิด และในสถานที่ที่ซ่อนเร้น ไม่ใช่โอ้อวดให้คนอื่นเห็น นี่เป็นการทดสอบครั้งใหญ่สำหรับหลายๆหัวใจในเวลานี้ ซึ่งเผยให้เห็นถึงความต้องการใดๆก็ตามที่จะมองเห็นหรือพิสูจน์โดยมนุษย์ เพราะในสถานที่ที่ซ่อนเร้น ขณะที่เจ้าสร้างในที่ลับ เรากำลังกลั่นกรองหัวใจ และนำผู้คนของเราเข้าสู่แนวทางของเราอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น ถึงเวลาแล้วที่จะหยุดกล่าวโทษตนเอง และสร้างสิ่งใหม่อย่างกล้าหาญ และไม่ต้องขอโทษต่อกลยุทธ์ ปัญญา และแผนการสร้างที่เรามอบให้แก่เจ้า ขณะที่เจ้าก้าวออกมาและเชื่อฟัง จงดูและมองเห็นขอบเขตของสิ่งที่เจ้ากำลังก้าวเข้าไปร่วมกับเรา